หอหอ
ได้พี่ได้
โอเคโอเค เฮ้ยแต่มันลงเคปทาวน์อย่างเยอะเลย ลงพีกอะอย่างเยอะเลย
ลงในใจ
ลงในใจว่าซ่าน
เออ สองตัวพี่สองตัว
ไฮไลท์บ้างนี่
มาสองคนเหรอ
มีเรื่องกลัวพี่มี
ตรงไหนวะเออบนหัวอยู่บนหัวขวามือเลย
ไม่เป็นไร พี่ ที่เรามีคนเล่นสคริปต์ไม่เป็นไรพี่
เปิดสคริปต์มอสเปิดสคริปต์มอส
สองตัวด้วยอันนี้ทั่วไปใช่ไหมพี่
สบายสบาย
ผมได้ UMP
เรามาวอร์มมือกันนะครับทุกคน
พี่จ้า พี่จ้าไม่มีสกินปืน
มันลงตรงไหนอะ ทางนู้นเหรอ ไอ้มอสกูโดนละ
พี่
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจ
<laughs> ยังเล่นอีกเนาะ อยู่ในใจวะ
ให้เจอกระสุนทนายบอกนะพี่ผมมาของเต็ม
โอเค
นานๆที
เดี๋ยวแบบเดี๋ยว save เลยกระโดดยิงสี่หัวติด
เอ๊ะ วิ่งวิ่งร่วงพัดยืน แบบนี้ไม่เอา
ไอ้ฟันอ่ะ
พี่ต้าจะได้ปืนอะไรพี่ต้าเดี๋ยวผมหาให้
โอ้ยมันมีเสียงคนฟันอ่ะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเน็ตปิงว่ะแป๊บนึง
ไหนมันดี
หายไปเลยเหรอ
ได้
มาไม่มี skin ปืนผมก็เล่นของแรงมาเลยดีกว่าคาคู่อะไรเงี้ย ดูสิทุกคน คาคู่ไม่มี skin ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวดูเลย ต่อสาม
ข้างหน้าผมมีคนชุบกัน เจ๊ยิงหัวว่ะ
อุ้ยคา ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนยิงวะ
เดโซ
อ๋อกูเห็นละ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  เอาตาย
เอ้า
เฮ้ย
เวอร์
แรงเกิน นัดละ100เฮียดูดิ100กว่าเลย110กว่าเลย โอ้โหขามี skin แล้วนี่ เฮ้ยมีตัวมีตัว
วิ่งไงให้เจอคนนะพี่
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้
ผมว้าไปเลย
เฮ้ยแรงเกิน เฮ้ย ไอ้นี่ก็เล่นคาเหมือนกันนี่โอ้ ขอบครับขอบครับเพื่อน เพื่อนใจดีจังเอากระสุนมาให้ด้วย ทุกคนดู คาไม่มี skin โคตรแรง เกินไปทุกคนเกินไป GM GM drop ลงบ้างนะนี่ ไม่ไหวเลย
ดอกเหลือง เอาละ
เออดอกไม่น้อยๆลงหน่อยเฮ้ยไม่มี skin ก็แรงนะเฮ้ย ใครจับก็
ใช่ใช่
เออใครจับก็เล่นเป็นอ่ะปืนเนี่ยใครจับก็เล่นเป็นอ่ะ
มัน ใช่
โอ้โหเกิน
ดอก AW ด้วยพี่
ดูดิ
ดอก AW ด้วยให้เหลือไม่น่าดีแบบ
เอ
โอ้โห
เอเอเอา AW แบบจอกอไง
เอฟเฟกต์มาพอเต็มเลยพี่
เจอยูซี่บอกนะพี่ยังไม่มีปืนชาร์จเลยว่ะ
ติ้งมาติ้งมากุ๊กกุ๊ก
มันเกินไปครับมันเกินไปครับทุกคนดู
หาย
ข้างหลังข้างหลัง
เกือบตาย
เฮ้ย
ตายคู่มันอ่ะคู่
ยิงตรงไหนอ่ะ เบอร์สามยิงตรงไหน
พี่ไอ้ตรงบนเขาพี่บนเขาผมจอยวะ
ยังไม่เห็นเลยว่ะ
หลังหินหลังหิน มันน่าเข้าวงก่อนเลย
คู่ละตีตึงก็
ไหวชิว ดาวหนึ่ง
คู่
เกินไปทุกคนเกินไปนะเรา2 เม็ดเนี่ยโอ้โห
เอ้า ไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยมีตัวมีตัวตัวคือ
ซ้ายซ้ายตัวซ้ายไปตัวซ้ายไปตัว
เฮ้ยเกินเกินแรงเกินทุกคน
มันเดินเลยเหรอ
เอ้ยสองเม็ดเลยสองเม็ดเลยโอ้โห
มันเดินเลย เอา
ก๊อตหมดเลยก๊อตหมดเลย จับคาคือแบบ นะคนดู นัด80โอเค เกิน นี่โอ้โหอย่างก็ทุกคน ดาวเฉยอะ2 เม็ดเอง
ดาวหนึ่งพี่
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเข้าหัวได้ไง เฮ้ยพี่ขวา ผมจอดพี่นะ
เดี๋ยวรีแม็กก่อนรีแม็กก่อน
ถึงหนึ่ง
เอ้าตาย แรงเกิน ตรงนั้นหมดแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
22เหรียญ
เนี่ยพี่ว่าพี่พลอยแน่เลยว่ะทุกคน
เออคน
พี่พลอยถอด skin ปืนพี่แน่เลย เดี๋ยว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 พี่พลอยนะพี่พลอยนะ ดูดิ
ทุกคนโทร
ถอดหมดเลยโอ้ดีนะหมัดกับกระเป๋าไม่ถอดดูเฟี้ยวอยู่
ตรงไหนแจ้งนี่แหละ
เอออือหือต้องโดนสักตังค์แล้วแหละ
เดี๋ยวรู้ที่
เอาอีกแล้วเนี่ยใครมาฟันอะไรใกล้ๆวะ
เฮ้ย ไอ้ฟันอะไรเนี่ย
พี่หลอก
มันมีเสียงอ่ะ สามตัวแล้ว
สองตัวเอ้ยสามตัวมีไหนนี่สามตัว อยู่ฝั่งนู้นแน่เลยป่ะฝั่งมอสอ่ะ
ผมยังไม่ได้คิวเลย
ลองไม่
ผมได้คิวเดียวเอง ผมไม่เต็มพี่ผมไม่เต็ม
มือมันอยู่ที่พี่อยู่ที่พี่อยู่ที่พี่
เป็นตัวหนึ่งตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ส่งตัวหนึ่งปั๊บปั๊บส่งอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยโคตรแรงเลยทุกคนดู
คิวหนึ่งก็ยังดี คิวหนึ่งก็ยังดี
สามเม็ดเลยอ่ะให้สามเม็ด
แล้วผมมาด้วย
ดาวหนึ่งนะดาวหนึ่ง ตีมันยังไม่หมดนะ
ตายตายเลยพี่เดี๋ยวผมห่อเอง
มาผมปิด ถ่ายเอง
เดี๋ยวพี่พลอยยังเจอพี่ด่าสักตั้งละถอด skin ปืนดีไม่ลงแรง
ผมเป็นน้อง
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ทางนู้นเหรอ
เจ็ด แค่
เฮ้ย
เย็ดแค่
ตึงก็
เหลือตัวนึงเชี่ยเหลือตัวนึง
เออยืดเอ็กซ์อยู่ได้เหรอ
อยู่ตรงไหนอะปั๊บอยู่ตรงไหน
ไม่อยู่กับตัว ผมสายยืนเอ็กซ์มันอยู่
เดี๋ยวเจอ skin ครับ skin ไม่มี skin ครับเจอแน่เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ย แรงนะนี่
มันให้อยู่ฟ้า
เกินไปอะเกินไปเกินไปไม่ไหว
ผมว่ามันลงตบที่พี่ยิงเมื่อกี้
ข้างบนข้างบนเห็นไหม
รู้ละอยู่ไหนรู้ละ
โอ้โหเกิน แรงเกินโอ้โห